ครับ Bound by Oath
ไหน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงมา
เฮ้ย ผมให้คุณแค่นี้
เฮ้ยหกเสียใจว่ะ
อันนี้ถาดเที่ยวไหร่ละพี่
จำไม่ได้แล้วครับท่านแต่น่าจะ
สักสามร้อย จริงๆครับที่นี่ก็จะมีของเข้ามาเกือบๆทั่วอาทิตย์เลยครับคือถ้าเกิดใครแวะมาก็จะเห็นว่าแบบมีของเติมใหม่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโต๊ะด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีอย่างวันนี้ก็จะเป็น Frui นะครับ เป็นโปโลคล้ายๆ knit cotton แหละเนอะแต่ว่ามันมีความ dry ของผ้าสูงนะครับแล้วก็สามารถใส่ได้กับหลากหลายมากๆนะฮะรวมถึงรองเท้าแตะของโซโลเวียนะครับผม ถ้าให้เลือกสีหนึ่งพี่เซฟเลือกสีอะไรครับ
ผมน่าจะเป็น Grey ครับ
Ultimate Gray.
อ่า Ultimate Grey.
This is actually the color of the year, Ultimate Gray.
I think that's
No. You search in Google, dig it, bro.
He was searching on the Google.
Oh, so Google is right always.
ก็เหลือฟูยก็จะมีเป็นโซโลเวียนะครับอันนี้จากฝรั่งเศสครับอันนี้จะเป็นรองเท้าแตะจริงๆก็ไม่อยากเรียกรองเท้าแตะเท่าไหร่เพราะว่ามันจะดูไม่ค่อยสุภาพไงไม่รู้ก็เลยเรียกว่ารองเท้ารัดส้นแบบใส่สบายดีกว่า
ก็มีโฟลเวีย ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นรองเท้าแตะ
เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างใส่สบายในวันหยุดนะครับก็ทำให้เติมเต็มลุคของคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงด้านโน้นเป็นจิวเวลรี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นเป็นธุรกิจของผมนะครับที่แยกมาจากธุรกิจที่บ้านที่เป็นร้านเพชรนะครับนี่จะเป็น แปด เค เก้า เค แล้วก็ Silver พวกแหวนพวกนี้เรียกว่า Signet Ring นะครับพอดีวันนี้ใส่เป็น Stone Set นะครับส่วนมากเป็น Timeless Jewelry Concept เรา
ทำไมข้อมูลมันแน่นจัง
เอาแน่นอนเราขายของอยู่แล้ว
แล้วทำไมอันนู้นอันนู้น ได้ครับไปก่อนนะพี่ บ๊ายบายครับ เสีย วันนี้ครับพาทุกท่านมารู้จักกับเบอร์เกอร์แบบใหม่ครับเขาเรียกว่า Donut Burger นะของร้าน Jamie's Burger นะครับอยู่นี้ Jamie's Burger เอาโดนัทมาหั่นครึ่งนะแล้วก็ไปย่างพร้อมกับใส่ smash burger ลงไปตรงกลางนะครับเดี๋ยวไปดูของจริงกันก่อนนะไป เอาแนะนำตัวกันพี่
สวัสดีครับ เจมส์ครับของร้านเจมี่เบอร์เกอร์ครับผม
เจ้าของ ต้องให้ถามทุกคำเลยป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย มันต้องชงไงโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าผม
อ๋อ โอ้ขายมานานยังพี่
ปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วครับปีเจ็ดหกครบหกปีไปแล้ว
เมื่อไหร่จะปิดพี่
สองทุ่มช่วงนี้ปิดสองทุ่มเอ้ยปิดสองทุ่ม
เออแล้วโดนัทเบอร์ชีส double cheese burger นี่ยังไงเกิดมายังไง
โดนัทชีสเบอร์เกอร์เหรอคือ คือมันเป็นไอเดียที่เราเห็นแบบพวก festival เมืองนอก
อืม
เขาทำแล้วก็มันเห็นรูปอยู่แล้วแล้วเราก็เห็นว่าแบบเฮ้ยมันมันดูน่ากินอ่ะมันน่าสนใจ
อ่า
เราเลยคิดว่าลองมาทำดีไหมจริงๆเราเคยลองไปรอบหนึ่งแล้วตั้งแต่แบบสมัยก่อนที่เราทำเจมี่เบอร์เกอร์ใหม่ๆก็คือทำร้านใหม่ๆก็เรากินแล้วรู้สึกเออเราไม่ได้ขายเรารู้สึกมันไม่โอแต่ว่าหลังจากนั้นมาเพิ่งมาปีที่แล้วที่เราทำเมนูใหม่เราทำชีสเบอร์เกอร์เนื้อที่มันเป็น smash burger
มันเลยบางลง
แล้วมันมี crispy มากขึ้นเอามาลองดูกับตัวใหม่นี้เป็นไงเฮ้ยแล้วมันเซอร์ไพรส์มันว้าว กว่าที่คิดมาก คือเราเตรียมใจไว้แล้วนะว่าจะเจอรสชาติหวานหวานในเบอร์เกอร์อะไรแต่พอกินเข้าไปแล้วมัน เออ
ไปลองสั่งเอง
ใช่
มันชอบโซเอาทุกวันเลย
ช่วงนี้อาจจะให้ดูในในเพจร้านหรือแบบหรือว่าใน
อืม
ไอ จี ร้านเพราะว่า Donut Burger ช่วงนี้เราจะเปิดเป็นรอบๆ อาทิตย์หนึ่งจะเปิด
อืม
สอง วัน แต่จะเป็นวันไหนก็เราจะสลับไปเรื่อยๆใช่เราจะบอกล่วงหน้า
แต่จะบอกล่วงหน้าใช่ไหม ราคาเป็นไงบ้างพี่
ชิ้นละสามร้อยบาท
หมูกับเนื้อราคาเท่ากัน
เท่ากันเลย
มีเมนูอื่นอีกไหมครับพี่ที่อยากแนะนำ
จริงๆก็ถ้าใครอยากสั่งลองสั่งเมนูอื่นอะไรเงี้ยก็ฮอทดอก
อืม
chili dog
อืม
ช่วงนี้ส่วนใหญ่ถ้าเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาบางวันก็จะมีแกงเนื้อเพราะร้านเรามีเนื้อดีๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยมีแกงเขียวหวานมีพะแนงอะไรเงี้ยบางวันมีต้มแซ่บ
อืม โอ้ รสชาติ รสชาติไทยเลยปะ
ไทยเลยแบบเต็มที่เลยแบบว่าคือเป็นไทยกับเนื้อจริงๆเนื้อแบบเนื้อเมนูไทย
น่าสนใจ ฝากสถานที่หน่อยพี่ ร้านอยู่ตรงไหนครับพี่
ๆร้านอยู่พหลโยธินซอยแปดครับ
นึกไม่ออกคือซอยเดียวกันกับลินทาโร่
ใช่อาลินทาโร่
อันนี้อันนี้อันนี้ช่วยได้ สำหรับใครครับที่อยากมาลองกิน Donut Burger นะก็อาจจะหาในเมนูปกติไม่เจอนะครับ ต้องลองเช็คใน ไลน์ แมน หรือเพจของ Jamie's Burger นะครับ ที่นี่เดี๋ยวลองไปดูหน้าเตาเนาะไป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  ไปพี่เจมส์ปิดคลิปกันหน่อย <laughs>
ชิ้นมาเริ่มเลยเห็น
ใครอยากกินครับก็สั่งได้ที่
นะใช่
Jamie's Burger
ใช่แล้วครับ
สั่งช่องทางไหนได้บ้างครับพี่
ก็โทรมาที่เบอร์ร้านก็ได้ทาง ไลน์ แมน ครับผมโรบินฮูดด้วย
อ่า โรบินฮูดด้วย
ใช่ลองดูที่เพจได้ครับเราจะมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่มารับเองขอบคุณทุกคนนะครับสู้ๆนะครับ
Donut Burger มีถึงเมื่อไหร่พี่
มีเรื่อยๆดูหน้าเพจเอาอยากกินก็บอกเลย
โทรมาหาพี่เจมส์ครับ
ได้เลย
บา
ครับ
ย มา โอ้
เฮ้ย มันเซอร์ไพรส์ป่ะ
อร่อย เออ
มันไม่เหมือนที่คิดไว้อะ
เออ
ตอนที่คิดไว้ว่ายังไงอะมันจะเป็นอีกอย่างเลยอะ
ใช่ เฮ้ยดี
มันมีลูกค้าที่กินเบอร์เกอร์เยอะๆเขาเขาเปรียบเบอร์เกอร์ตัวนี้ให้เป็นเหมือนแบบ ถ้าเปรียบเป็นอาหารไทยอะแม่งคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเว้ย เพราะแม่งจัดจ้านมากเซอร์ไพรส์ป่ะ
อร่อยมาก